สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีข้าวโพดเปียกมะพร้าวอ่อนมาฝากกันนะคะ ซึ่งเป็นขนมหวานง่ายๆค่ะ แต่วันนี้หามะพร้าวอ่อนที่สดๆเนี่ยไม่ได้นะคะ ก็ไปได้เป็นมะพร้าวที่เขาเผาแล้วก็ได้ค่ะ หอมดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวโพดนะคะ 3 ฝักอันนี้ 20 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลย แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวเผาค่ะ อันนี้ป้าใช้ 3 ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเผามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาแต่เนื้อ แล้วก็น้ำของเขาด้วยค่ะ ก็มีน้ำตาลทราย ใบเตย น้ำเปล่า กะทิ แล้วก็เกลือป่นค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือป่นนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากการล้างข้าวโพดของเราก่อนนะคะ แล้วก็ฝานออกมาค่ะนี่ค่ะ ก็ฝานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการเปียกกันได้เลยค่ะ ว้าว ขอโทษค่ะ ถาดตก ค่ะ ใส่ข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวเผานะคะ ถ้าเขาพอเราก็ไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ อันนี้เขาน้อยไปนิดนึงก็จะเพิ่มน้ำเปล่าลงไป ค่ะ ทีนี้เราก็ไปตั้งไฟกันค่ะค่ะ รอให้ข้าวโพดของเราสุกค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดของเราสุกแล้วนะคะ ป้าก็จะตามด้วยเนื้อมะพร้าวเผาเลยค่ะ จะหอมมากๆค่ะ ถ้าชอบให้มีน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำไปได้นะคะ อันนี้ของป้าชอบให้มันขลุกขลิกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำมะพร้าวเขามีความหวานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ชิมดูค่ะ เดี๋ยวเขาจะหวานมากไป อีกสักนิด พอรสได้ตามชอบแล้วนะคะ เราก็ละลายแป้งมัน หรือว่าจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ อันนี้ป้าใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนๆแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ค่ะ เขาก็จะหนืดๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิ นะคะ กะทิเข้มๆสำหรับราดค่ะ ก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือป่น ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดเปียกมะพร้าวเผาของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ หอมมากๆค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ เมนูนี้ แล้วก็กะทินะคะ ถ้าต้องการให้มีความข้น ก็ใส่แป้งไปได้นะคะ แป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ แต่ของป้าป้าจะไม่ใส่นะคะ ก็ใช้แบบใสๆแบบนี้เลยค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ